สวัสดีครับจากโกดังจักรยานโกไบค์จักรยานราคาน่าถีบนะครับเดี๋ยววันนี้จะมาสอนวิธีการประกอบ fat bike ที่เพิ่งมาใหม่เพิ่งเปิดตู้เมื่อตะกี้เลย นะครับ นี่ของมันมาเป็นกล่องอย่างนี้ นะครับ แล้วก็แกะออกมา จากกล่องนะครับ เขาก็จะมีพลาสติก ห่อให้มีโฟมแพ็คมาให้กันกระแทก นะครับ ก็ช่วย save กันรอยอะไรในระดับหนึ่งเลย นะครับ ไอตัวเนี้ย มันจะช่วย กันไม่ให้รถเป็นรอย นะครับกันเกียร์พังกันอะไรพวกนี้ถอดเอามาแล้วก็ถอดออกเลยนะครับ แล้วก็มีอุปกรณ์นะครับเดี๋ยวช่างก็จะประกอบให้ดูเดี๋ยวให้ช่างแจ็คเขาเตรียมนะครับ เขาเตรียมแกะ นะครับ แล้วก็มาดู สีมันมีหลายสีนะเดี๋ยวแกะให้ดูสองสีกันแล้วกันสีส้ม นะครับสีส้มแล้วก็สีดำแดง เนี่ยแกะออกมาจะเป็นอย่างนี้นะครับ แกะไอ้พวก โฟมพวกอะไรออกไปแล้วนะครับ สีดำแดง สียอดนิยมอยู่แล้วดำแดง นะครับ เฟรมเนี่ยจะลาดอย่างนี้นะฮะขึ้นคล่อม รถสบายๆครับตัวเล็กก็ขี่ได้ นะครับ เกียร์7 speed 7 speed นะครับ พวกเนี่ยพวกรถ fat bike นะครับ มันจะเป็นพวกเกียร์ที่มันขามันยาวๆนะครับเพราะว่าเป็นรถที่มันต้องใช้แรงเยอะ นะครับพอใช้แรงเยอะเนี่ย จานหน้าเนี่ยมันก็จะเล็ก หน่อย นะครับถ้าเทียบเข้ากับรถ ทั่วไปมันก็จะเป็นประมาณจานกลาง นะครับซึ่งมันจับคู่กันกับรถแฟตไบค์นะครับแล้วก็มีเฟือง นะครับสำหรับคนที่ไม่ต้องการความยุ่งยากเนี่ย7 speed เพียงพอแล้ว นะครับ ยางนะครับเป็น26 คูณ 4.0 ตัวนี้มีช่องระบายลมนะครับ เพื่อ เวลาขี่นะแล้วมันยุบยุบนะ พอยุบปุ๊บลมมันจะปูดออกมาตรงนี้นะครับทำให้มันยุบได้เยอะ แล้วรถมันนุ่มมันทำหน้าที่เหมือนโช้คอัพเลยนะครับแล้วจะขี่ได้นุ่มนวลไม่ต้องเติมลมเยอะนะครับ เติมแบบพอให้มันบีบลงไปได้ นะครับ เนี่ยจริงๆประมาณนี้ก็โอเคแล้วนะครับเดี๋ยวเติมเข้าไปหน่อยก็ได้เพราะเดี๋ยวมันจะยืด นะครับเพราะว่าอันนี้เป็นยางไนลอน ช่างแจ็คก็พร้อมเลยนะครับ ของที่แกะออกมาเนี่ยนะครับพอแกะไอ้เทปกองโตๆเนี่ยออกมา ก็จะมีล้อชุดหนึ่งนะครับแล้วก็ตรงกลางจะมีไอ้ตัวที่มันโปรเทค เนี่ยตัวนี้นะครับ ตัวเนี้ยแกะออกไปเลยนะครับ แล้วก็ ใส่ ขั้นแรกนะครับ ตัวคอเนี่ยเขาจะใส่น็อตมาก็ถอดมันออกก่อน มี4ตัวก็ถอดมันออกก่อน คอมันเป็น อันร้อยนะครับเป็นเหล็กหล่อมาแข็งแรงเลย แล้วก็ใส่แผ่นเข้าไป นะครับใส่เข้าไปดูวิธีการจัด สายเบรกนะครับเห็นไหมเขาจัดแบบนี้เพื่อความสวยงามนะครับ แล้วก็ใส่น็อตเข้าไป4ตัว ใส่ตัวแรกอย่าเพิ่งใส่แน่นนะครับใส่แค่เอาให้มันอยู่ก่อน นะครับแล้วก็ใส่ตัว2ตัว3ตัว4เข้าไป ใส่ครบ4ตัวแล้วก็ อัดเข้าไปให้มันแน่นๆนะครับเอาแค่พอตึงๆมือนะอย่าไป ใส่แรงสุดๆนะครับเดี๋ยวมันจะหวานเอา ถ้ามองจากด้านหน้าเนี่ย นะครับ ชุดเกียร์จะอยู่มือซ้ายนะ และเบรกอยู่มือขวา นะครับ ต่อมานะครับ ตัว ดุมล้อนะ มันจะมีเหล็กอย่างเงี้ยมานะครับ เอาไว้ค้ำไม่ให้มันเป็นรอย นะครับ ทางใจเขาก็จะถอดออก เนี่ยถอดออกมากองแล้วนะครับแล้วเดี๋ยวเขาก็จะ
คลายเบรก
คลายเบรก
แต่ถ้าไปประกอบเองเราก็จะตั้งเบรกให้แล้ว
แต่ถ้าเกิดคุณไปประกอบเองนะทางนี้เขาจะตั้งเบรกมาให้เลยนะครับจากร้าน แล้วก็เอาล้อใส่ ไขน็อตก่อน
แล้วก็จะเล็งดิสให้ตรงฮะ
เดี๋ยวไปดูอีกฝั่งหนึ่ง แล้วก็จะเล็งดิสให้ตรงนะครับ เล็งให้ตรงกับจาน เข้าไปแล้วนะครับ คราวนี้ก็จะ หมุน ตัวนี้ นะครับ สังเกตนะใกล้ตัวใกล้ๆนะมันจะมี ไอ้แผ่นอันนี้อยู่ นะ เห็นไหมเห็นแผ่นนี้ไหม เห็นแผ่นนี้ไหม คุณต้องหมุนให้มันเข้าไปในรูนี้นะ มันเป็นตัวยึดไม่ให้ล้อมันหลุดเพราะ ล้อแฟตไบค์มันหนักนะครับเดี๋ยวมันจะหลุดเอานะครับเป็นตัวยึด ไม่ให้ล้อมันหลุดในเวลาขี่นะ ครับอย่าลืมใส่นะ จุดต่อมานะครับเล็งล้อเนี่ยตรงนี้ นะครับให้มันตรงนะครับ พอมันตรงปุ๊บ เราค่อยขันให้มันแน่น นะครับแต่ปกตินะ เราใส่ปุ๊บแล้วกดลงไปปุ๊บอ่ะมันมักจะตรงเองโดยอัตโนมัติ นะครับแต่เพื่อความชัวร์เราก็ เล็งอีกสักนิดนึงนะครับ โอเคนี้ใส่แล้วนะครับดิส กับเบรก ตรงแล้วแต่ปกติอ่ะถ้าเกิดจากโรงงานมาเนี่ย ทาง ร้านเรานะบริษัทเราเนี่ยจะตั้งให้ลูกค้าเลย นะครับแต่บางที่เขาก็ไม่ตั้งเขาก็ส่งมาให้ลูกค้าตั้งเองและจุดเนี้ย จะเป็นจุดที่มันมีปัญหาเยอะนะครับถ้าเกิดทางร้านไม่ได้ตั้งไปให้ นะครับ ต่อไปเขาจะประกอบเบาะนะ บางโรงงานเขามีคู่มือมาให้บางโรงงานก็ไม่มีไอโรงงานนี้เขามีคู่มือมาให้นะครับ ไม่เป็นไรก็เดี๋ยวดูช่างแจ็คเขาแล้วกันนะครับ นี่นะครับเบาะกับหลักอานมันจะแยกมานะแล้วเขาก็ใส่เข้าไป นี้ใส่ปุ๊บ แล้วเขาก็จะปรับให้มันแน่นนะครับ หรือต่อไปไปปรับองศาตอนขี่อีกทีก็ได้ พอประกอบร่างเบาะกับหลักอานเสร็จแล้วใส่เข้าไปใน ใส่ครับ แล้วก็หมุน ตัวนี้ทั่วไปนะครับลองใช้ดูแป๊บเดียวก็จะเป็นแล้ว นะครับ อันนี้เป็นปลดเร็วนะครับใช้งานง่าย แล้วก็บันไดนะครับ เอานิ่งๆนะ R นะ Right นะครับ L left นะครับ ดูดีๆนะ ตัว R นะครับตัว R ใส่ข้างขวานะถ้าขวาเนี่ยถ้ายืนจากหลังรถนะยืนจากหลังรถนะครับ ข้างเนี้ยนะครับข้างเนี้ยเป็นขวานะไม่ได้ยืนจากหน้านะ ครับ
ไปข้างหน้า
แล้วหมุนไปข้างหน้านะครับหมุนไปข้างหน้า แล้วก็กุญแจเบอร์14นะครับ หมุนเข้าไปให้แน่น นะครับ แล้วก็ L นะครับ left ซ้ายก็ใส่ข้างซ้ายก็หมุนอย่างนี้นะครับ อันนี้ไม่ค่อยมีอะไรอันนี้ง่ายๆนะครับก็หมุนเข้าไป นะครับแล้วก็เอากุญแจเบอร์14ขันเข้าไปให้แน่น โอเคแค่นี้แหละครับเสร็จเรียบร้อยแล้ว นะครับชุดเกียร์อะไรเราตั้งไปแล้ว นะครับของเราเนี่ยพอเปิดกล่องเนี่ยกล่องนี้มานะ เราก็จะเซตเบรก เซตเกียร์ นะครับ เซตแทบทุกอย่างอ่ะจนคุณ เอา ล้อหน้าใส่ นะครับเอาแฮนด์ใส่ เอาบันไดใส่นะครับก็แทบจะพร้อมขี่เลยล่ะนะครับมีอะไรโทรมาเดี๋ยวช่างแจ็คเขาจะนะมีอะไรก็ ช่างแจ็คก็ตอบให้ได้นะครับ ไลฟ์เดี๋ยวช่างแจ๊คเขาจะไลฟ์สดวิธีการประกอบให้นะครับ Gorliia:SUMO เอาไป2สีก่อนนะครับ สี ส้ม นะครับแล้วก็ สีดำแดง นะครับ นี่ล้อ เทปเนี่ยลอกออกนะครับลอกออกนะไม่ใช่ว่าของมันล่อนนะใส่เอาไว้เพื่อให้มัน สวยงามนะครับเพื่อปกป้องไอ้พวกเนี้ยนะครับ โอเคนะเสร็จแล้วพร้อมขี่เลย ทางไปที่โกดังนะครับ ผมจะเริ่มจากมหาวิทยาลัยหัวเฉียวหน้าประตูมหาวิทยาลัยหัวเฉียว มหาวิทยาลัยหัวเฉียวจะอยู่ประมาณกิโล19
พยายามออกคู่ขนานนะครับ แล้วขับตรงไปกับรถที่เสาทางด่วนหมายเลข 22/22 เมื่อก่อนขึ้นสะพานตรงนี้อยู่ตรงหน้าโรงงานแคทเตอร์พิลล่าแล้วเข้าได้นะครับ สมัยก่อนตอนนี้เข้าไม่ได้นะครับ มี barrier มากั้นเข้าแล้วจะเลยนะครับ พอเจอโรงงานนิสสันแล้วชิดขวาเอาไว้ให้กับรถที่เสาทางด่วนหมายเลข 22/22 นะครับ หมายเลขทางด่วนจะอยู่ทางซ้ายมือของขาเสาด้านซ้ายนะครับ พื้นหลังเป็นสีเขียว ตัวหนังสือเป็นสีขาวนะครับ ตรงจุดยูเทิร์นจะอยู่ตรงข้ามกับสวนอาหารปิ่นแก้วนะครับ กลับรถเสร็จแล้วชิดซ้ายออกคู่ขนานตรงปั๊มบางจาก สังเกตโรงงานวอลโว่ยูดี หรือโรงงานสุกี้ MK เจอแล้วชิดซ้ายเอาไว้ 500 เมตร จะเจอทางเข้าอยู่ตรงคอสะพาน มีป้ายโกดังจักรยาน Nateeb สีแดงๆ เลี้ยวซ้ายเสร็จแล้ว เข้ามา สังเกต3แยกแรกนะครับ พอเจอ3แยกแรกให้เลี้ยวขวา พอเจอปุ๊บโกดังแรกเลยประตูที่เลี้ยวประตูที่3นะครับของโกดังแรก จะมีป้ายสีแดงๆอยู่ว่าโกดังจักรยาน เลี้ยวเข้าไปเลยครับจอดด้านใน หรือทางขวา